เรียนท่านประธานครับผมพลวัฒน์ ตันศิริสมาชิกวุฒิสภาหมายเลข095ครับ ก็จริงๆก็ได้เห็นเพื่อนสมาชิกผมอยากจะบอกได้อีกแง่มุมหนึ่งนะครับว่าจริงๆเนี่ยผมจำได้ว่าท่านคณะกรรมาธิการเนี่ยหลังจากได้รับการแต่งตั้งก็จะมีการส่งเอกสารผมจำได้ว่ามีวันที่ผมไปเซ็นรายชื่อลงการประชุม ทางเจ้าหน้าที่เขาจะแจกเอกสารให้ชุดหนึ่งบอกว่าเป็นการขอ ข้อมูลประวัติของผู้ที่ได้รับการดำรง ให้สรรหาในการดำรงตำแหน่ง ซึ่งขอสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน นะครับซึ่งในเอกสารนั้นเนี่ย ถ้าจริงๆมีการให้ความเห็นหรือมีการบอกว่า บุคคลที่เสนอชื่อเข้ารับตำแหน่งเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไร ท่านสามารถตรวจสอบจากรายงานที่จะมีการเปิดเผยได้ซึ่งในตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นกระบวนการทำหน้าที่โดยชอบ แม้จะมีการบอกว่ามีเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยหรือใดๆก็ตาม แต่วุฒิสมาชิกมีช่องทางในการที่จะนำเสนอและให้ข้อมูลเพื่อให้คณะกรรมาธิการตัดสินใจโดยชอบ ถ้าหากวุฒิสมาชิกนำเสนอข้อมูลแล้ว กรรมาธิการไม่เอาไปเป็นข้อพิจารณาก็จะต้องมีการเปิดเผยในรายงานต่างๆซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการชัดเจนตามกระบวนการครับผมจึงอยากจะเรียนว่าในกระบวนการของมันในการทำงานมันมีช่องทางในการดำเนินการอย่างถูกต้องอยู่และชัดเจน ก็อยากจะ เดี๋ยวก็จะขอไปดูตามที่ท่านเลขาคณะกรรมาธิการได้บอกนะครับว่ามีการเปิดเผยอย่างไรบ้างขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับเชิญท่านสุร